แล้วก็ขอเจริญสุขสวัสดีในตอนเย็นนะ ก็มีเรื่องดราม่า <laughs> เกี่ยวกับพระเจ้าเจ้า เกี่ยวกับวงการสงฆ์เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย ให้อาตมามาเล่าให้โยมฟังอย่างเงี้ย ทุกวี่ทุกวันเลยนะก็ดีมีเรื่องมาให้อาตมาเล่าให้โยมฟัง ถ้าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับอะไรมาเล่าเนี่ยอาตมาก็ไม่รู้จะเล่าอะไรให้โยมฟังใช่ไหม <laughs> นะที่มาเล่าให้โยมฟังนี่คือ อยากมาเล่าให้โยมได้เกิดปัญญานะนะตอนเย็นๆนะฉันกาแฟก่อนนะไปเรื่อยๆ เรื่องของประเด็นดราม่าเรื่องของงูมันกินหางตัวเองอะนะที่พระคุณเจ้าท่านไปเจออะนะจะมาเล่าถึงสองกรณีสองหัวข้อตั้งสองหัวข้อไว้ หัวข้อแรกคือ งูมันกินหางจริงจริงหรือเปล่านะหัวข้อที่สองคือ งูกินหางเนี่ย มันช่วยในเรื่องโชคลาภช่วยให้เหลือกินเหลือใช้โชคลาภวาสนา บุญบารมีอะไรจริงหรือเปล่า อะไรเงี้ย มันตั้งสองหัวข้อนี้ไว้นะเอาหัวข้อแรกก่อนนะงูมันกินหางจริงหรือเปล่า ใช่ไหมหัวข้อแรกคืองูกินหางจริงหรือเปล่า ก็จะแยกออกเป็นสองกรณีนะกรณีแรกคือจริงนะงูกินหางตัวเองจริงแต่ก็อิงวิทยาศาสตร์ มันกินหางตัวเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่างูมันเครียด หรือว่างูมันตกใจ หรืองูมันอาจจะหนีตาย หรือมันอาจจะหนีตายแล้วมันตกใจหรือมันอะไร ก็ตามแต่มันเครียดมันน่ะ มันเลยทำร้ายตัวเอง กินตัวเอง หรือมันอาจจะโง่ <laughs> นึกว่าหางตัวเองเป็นเหยื่อ อะไรประมาณเนี้ยนะมันกินหางตัวเองได้นะอย่างเช่นเคสที่ไฟไหม้ตลาดนัดที่ขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะที่เป็นข่าวปีที่แล้วเนี่ยมั้งปีที่แล้วเนี่ยแหละมั้งคิดว่าข่าวเร็วๆเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยแหละมั้งตลาดนัดสัตว์เลี้ยงนะเขาก็ไปพบซากงูกินหางตัวเองตั้งหลายตัว แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอสรพิษวิทยาอะไรเนี่ยเขาก็ออกมาพูดว่างูมันกินหางตัวเองได้มันก็เกิดจากความเครียดของงู มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ มันไม่ได้เกี่ยวกับปาฏิหาริย์อะไรเลยนะ กรณีแรกคือ กินหางตัวเองได้ กรณีที่สองคือ มนุษย์ทำขึ้นมาขาย นะ ไม่รู้ว่าท่าพระจันทร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะตอนเนี้ยอาตมาเขาปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ปรับเปลี่ยนสถานที่ไปเป็นยังไงแล้วแต่ก่อนเนี่ยท่าพระจันทร์อาตมาไปเดินบ่อยมากๆเลย ไปเดินดูนั่นดูนี่แล้วก็สหธรรมิกพระเนี่ยเวลาจะมีผ้าป่ามีกฐินเนี่ยจะไปหาซื้อพระองค์ละบาท2 บาทนะองค์ละบาท5 องค์บาทอะไรอย่างเงี้ย พระที่เขาขายเป็นกระสอบกระสอบขายเป็นกองกองอ่ะ ไปซื้อมาแล้วก็มาแจกญาติโยมเวลางานผ้าป่างานกฐินอะไรนะมันถูกดี กองละ10 บาทอะไรเงี้ย มันก็ไม่ผิดหรอกถ้าว่าท่านอยากจะไปหาเอาพระอย่างนั้นอ่ะดีกว่ามาปั๊มมาปึ้มอะไรมันเสียเวลาเสียเงิน เอาไปแจกญาติโยมก็ ท่านก็บอกว่าท่านก็ไปซื้อมาแล้วท่านก็มาปลุกเสกท่านว่านะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนหรอกมันไร้สาระ <laughs> เอาพระไปทำไมเอาคำสอนพระพุทธเจ้าน่ะ ไปศึกษาปฏิบัติ เอาพระเครื่องไปก็แค่พระเครื่องแค่นั้นเอาไปเป็นที่ระลึกโอเคเอาที่ระลึกงานกฐินเงินพระงานพระป่าอะไรเงี้ย เป็นพระพิมพ์สมเด็จอะไรเงี้ยนะ พระผงอะไรน่ะ มันจะถูกหน่อยถ้าพระเหรียญไม่พระเหรียญมันก็ตกอยู่ มันก็แพงอ่ะพระเหรียญอ่ะ เพราะว่ามันเหรียญมันใช้โลหะใช่ไหม มันก็ไม่ต่ำกว่าองค์ละ5 บาทอ่ะ ถ้าว่าพระผงนี่มันก็บางทีมันก็มี10 องค์บาทบ้างอะไรเงี้ยนะพระผงมันเอาดินหนงดินเหนียวทำได้ พระเหรียญมันต้องอาศัยโลหะเงี้ยนะ ไม่ต่ำกว่าองค์ละ2 บาทอะไรเงี้ยมันก็ต้นทุนมันก็แพงกว่าเอาพระผงมันก็นะ แล้วมันก็จะมีไอ้พวกเนี่ย พวกซาก เด็กทารกบอกว่ามันเป็นลูกกอกเป็นกุมารทองอะไรเงี้ยเอาไปขายแต่มันไม่ใช่ซากเด็กหรอกเขาทำเลซิ่งทำเอาเขาทำขึ้นมา เอาเหมือนพลาสติกหล่อขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยลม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  เอา เดี๋ยว มันจะพัด กล้องตกหายเดี๋ยวแป๊บนึง นะไม่รู้ว่าตอนนี้ท่าพระจันทร์เป็นยังไงนะภูมิทัศน์แถว นั่นนะ ตลาดอะไรเขาเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงแล้วแต่ก่อนเนี่ยอาตมาไปเดินเนี่ยย้อนไป10 กว่าปีที่แล้ว ยังแบขายอยู่กับพื้นอยู่กับอะไรเนี่ยร้านคงร้านค้าก็เป็นร้านเหมือนร้านบ้านๆน่ะ นะ ก็จะติดอยู่กับกำแพงวัดอะไรเนี่ยน่ะ เดินเลียบไปเรื่อยๆ เป็นโซนใหญ่เลยโซนขายพวกเนี้ย มีทั้งอะไรน่ะ เดือยงูหลงงูเหลือมอะไร <laughs> มีหมด รวมทั้งไอ้งูกินหงกินหางอะไรเนี่ยบางทีมันกินหางก็เป็นงูจริงๆอะแหละแต่อาจจะเขาเอามาจากสวนสัตว์หรืออาจจะเอามาจากที่เขาเลี้ยงงูงูมันตายแล้วเขาก็ แหกปากมันขึ้นแล้วก็เอาหางยัดเข้าไปแล้วก็เอาติดกาวเข้าไปเอากาวติด ปากมันไว้ เหมือนกับเรามาทำไอ้นี่น่ะ ทำอะไรล่ะ โคลนนิ่ง เหมือนเราทำโคลนนิ่งสัตว์อะไรไว้นั้นน่ะให้เหมือนมันอยู่ในรูปร่างของมันต่างๆอ่ะโคลนนิ่งสัตว์พวกกระรอกหนูไหนนกอะไรเงี้ย นะ ก็ จับมันอ้าปากก็เอาหางยัดปากมันเข้าไปแล้วก็กาวหยอดใส่ แล้วก็ไปวางขาย นะ ไปซื้อมาขนมากลับมาวัดเป็นได้เป็นกระสอบเลยถ้าแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาเปลี่ยนไปยังไงก็เหมือนกับ ตลาดอะไรอ่ะ สะพานเหล็กอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงไป คลองหลอดอะไรเงี้ย ทุกแต่ก่อนมันเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้อาตมากลับไป ไม่ได้กลับไปหรอกแต่เห็นอยู่ในทีวีเห็นอยู่ในเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปเขาทำให้มันดีขึ้นไง เปลี่ยนภูมิทัศน์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยให้มันดีขึ้นให้มัน อะไรขึ้นมันไม่เหมือนยุคที่อาตมา เดินยุค <laughs> พูดว่ายุคของอาตมา คำว่ายุคนี่มันไม่ได้ไกลนะย้อนไป10 กว่าปีเกือบ20 ปีแค่นี้เองมันไม่ได้ว่าเป็นยุคที่อาตมายังไม่ได้แก่ เดี๋ยวมันยุคว่ามันจะนานไม่นาน นั่นแหละ งูกินหางหนึ่ง มันกินหางจริงใช่ไหมกินหางจริงก็คือ หนึ่งก็คืองูมันเครียดสองก็คือคนทำขึ้น มาหัวข้อที่สอง มันจะช่วยในเรื่องโชคลาภวาสนามีกินมีใช้ เงินทองมั่งมี รวย มีเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์จริงมันจะไม่มีหาอะไรแล้ว <laughs> นะ จะมีกินมีใช้จะมีกินมีใช้โยมต้องทำงานต้องขยัน ขยันประหยัดซื่อสัตย์สามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย <laughs> โยมต้องทำงานเองงูมันไปทำงานให้โยมได้ไหมล่ะ ทำงานขยันแล้วก็ประหยัดด้วย ซื่อสัตย์รักครอบครัวผัวเมียผัวเดียวเมียเดียว สามัคคีรักกันไม่ว่าเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้อง มีวินัย มีวินัยก็คือ มีวินัยต่อหน้าที่การงานต่อครอบครัวใฝ่เรียนรู้อยู่ตลอดอย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว นำประชาธิปไตยคือมึงอย่าเอาแต่ความคิดของมึง ฝ่ายเดียวต้องเอาความคิดคนอื่นด้วยฟังความคิดคนอื่นด้วยนี่คือ ประชาธิปไตย ฟังความเห็นของคนอื่นด้วยอย่าเอาความเห็นของเราอันเดียว ขยันประหยัดซื่อสัตย์สามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตยมันเป็นความขวัญวันเด็กหรือคำขวัญประจำโรงเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยแต่มันติดปากติดอยู่ในหัวอาตมาตั้งแต่เด็กและไอ้คำเนี้ย คำขวัญวันเด็กหรือคำขวัญประจำโรงเรียนหรืออะไรนั่นจำไม่ได้ขยันประหยัดซื่อสัตย์สามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตยนั่นแหละ นะ มันถึงจะมีกินมีใช้มันถึงจะ เจริญรุ่งเรือง มันถึงจะมีเมตตามหานิยมคนรักใคร่ มึงลองไปด้วยแหละ มึงซื่อสัตย์ มีวินัยต่อหน้าที่การงานเจ้านายเขาก็รักใคร่มึงนั่นแหละนะ นะ มีวินัย ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว ผัวเดียวเมียเดียวรักลูกรักเมีย มีวินัยซื่อสัตย์ ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขแค่นี้มันหลักการง่ายๆเลยงูมันจะมาช่วยอะไรงูมันก็เป็นแค่ซากงู นะเพราะนั้นแล้ว ก็แบ่งแยกอย่างนี้แต่สำหรับความเชื่ออาตมาก็ไม่ได้ว่า จะไปห้ามไม่ให้ใครเชื่อใครอยากเชื่อก็เชื่อไปว่ามันจะเป็นพญานาคอะไรเงี้ยบ่วงบากนาคราชอะไรก็แล้วแต่ เข้าใจหรือยังเข้าใจไหม ถ้าอาตมาพูดไปขนาดนี้แล้วโยมยังไปเชื่อ ก็ต้อง โยมก็ต้อง <coughs> ก็ต้องพิจารณาว่า มีปัญญาหรือไม่มีปัญญาก็แล้วแต่อยากเชื่อก็อาตมาไม่ได้ไปว่านะว่าเชื่อแล้วจะเป็นผู้ที่เขลาผู้ที่ไม่มีปัญญาก็ไม่รู้อาตมาพูดมาขนาดนี้แล้ว ถ้ายังจะไปเชื่ออีก ก็แล้วแต่โยม <laughs> นะเอาแค่นี้แหละนะ เกี่ยวกับบ่วงบาศนาคราชงูกินหางที่เป็นดราม่ากัน อยู่ณตอนเนี้ย นะ ฟังเอานะ อาตมาก็มาเล่าให้ฟังสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร